ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ของตำบลเซนะครับในการพิธีมาร่วมพิธีเปิด การแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายนะครับมวลชนนะครับมีผู้สื่อข่าวมาทำข่าวนะครับ มาทำสื่อนะครับถ่ายทอดทางช่องนะครับอของสื่อมวลชนนะครับรวมทั้งใน เพจ Facebook ต่างๆนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นข่าวท้องถิ่นนะครับ หรือว่าช่องทางของเพจ Facebook วันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะนะครับทีมเรือนะครับเชิญครับ ขอเชิญทีมเรือครับทุกท่านครับตอนนี้คำไหลร้อนแล้วนะครับ ครับหันหน้าเข้าด้านหน้าเวทีนะครับ เร่งด้วยครับผมเร่งด้วยครับ อ่าดูนะครับ ทีมเรือครับเหลืออีกสองทีมครับยังไม่มานะครับ
ไหนหมองจับแบบแต่งไอ้เหี้ย
อีกสองทีมนะครับท่านครับ
จากที่ไม่ออกไอ้นาย มันจะความนะ นั่งไว้
ทีมฝีพายทุกลำทุกทุกทีมกำลัง มาร่วมพิธีเปิดนะครับที่กองอำนวยการที่ลาน ปรำพิธีกองอำนวยการอย่างเป็นทางการอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมบรรยากาศ ของการแข่งขันเรือประเพณีนะครับสี่สิบฝีพายสนามบ้านอีซี
แจ้งไปยังหัวหน้าทีมเรือนะครับอีกสองทีมนะครับอีกสองลำนะครับยังไม่มานะครับ สิงห์ตะวันนาวานะครับ นำลูกทีมของท่านเข้ามาด้วยนะครับ และอีกทีมนะครับพรพ่อภูดินนะครับ นำลูกทีมของท่านเข้ามาละมาร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับ อ่าครับอ่า ลูกเรือนะครับเตรียมไม้พายมาด้วย
มาแล้วลืมใบพาย <coughs>
เช้านะครับตั้งแต่สามโมงแล้วนะครับ หลังจากนี่นะครับ ฉะนั้นนะครับ ฝากนะครับ เร่งหน่อยนะครับทีมเรือครับ เทพบัลลังก์มาแล้วใช่ไหมครับเทพบัลลังก์ยกมือหน่อยครับ อ่าเทพบัลลังก์ครับ สิงห์ตะวันนาวามายังครับ อ่ายกมือหน่อยลูกโอเคครับ พอ พรพ่อภูดิน พรพ่อภูดินมาหรือยังครับ อ่า อยู่หัวเรือ นะครับ พรพ่อภูดินครับพรพ่อภูดินนะครับ พรพ่อภูดินครับเชิญครับเจ้าหน้าที่อบตครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำพิธีเปิดนะครับ พระครูสุวรรณโพธาภิรักษ์ เจ้าคณะตำบลอีเซนะครับ ท่าน ขวัญตาคิดดีปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ท่านสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่าน รองนายกนะครับท่านรองนายกสุรินทร์ ทักษิณนะครับ ท่าน เลขานุการนายกนะครับสุนทรวงคำจันทร์นะครับท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ทุกท่านนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับตำบลอีเซทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผมนะครับจะขออนุญาต เชิญนะครับ ท่าน สุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับได้ กล่าวเปิดรายงานก็ขอเรียนเชิญท่านสุวรรณโสดาครับได้ ด้านหน้าเวทีครับผมขอเรียนเชิญครับ ครับ และขอขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านขวัญตาคิดดีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับประธานในพิธีเปิดนะครับได้ ขึ้นบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรเพชรีโสดานะครับขึ้นบนเวทีครับผม ดี ปลัดอาวุโสกลุ่มบริหารงานทั่วไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ประธานในพิธีที่เคารพสูง ผมนายสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือ จิบ ฝีพายโครงการสืบสานวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซร่วมกับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและเครือข่ายลุ่มน้ำ ได้จัดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันครั้งที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สี่ ของการสืบสานโครงการ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวขนาด สี่สิบ ฝีพาย โดยมีเรือทั้งสองฝากฝั่งคือจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งประกอบไปด้วย เรือเทพบัลลังก์ทองจากวัดโพบัลลังก์อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ สิงห์ตะวันนาวาวัดเพียมาศตำบลแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเรือพ่อภูดิน จากวัดบ้านพึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ และ เจ้าแม่ขวัญใจจากบ้านหนองกกเทศบาลตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ในการจัดงานครั้งนี้องค์การมหาส่วนตำบลอีเซได้รับความร่วมมือจากอย่างดียิ่งจากคณะกรรมการลุ่มน้ำห้วยทับทัน นายกองค์กรปกครองท้องนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันทั้งอำเภอรัตนบุรี อำเภอ โนนนารายอำเภอสำโรงทาบ ในส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้รับความร่วมมือจากอำเภอบึงบูรอำเภอเมืองจันทร์ อำเภอห้วยทับทันและอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้าน พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซข้าราชการโรงเรียนไม่เซคุราชวิทยาโรงเรียนเบญจคามวิทยาประชาสรรค์น้องชาวตำบลอีเซ ทั้งสองฝากฝั่งของจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ เพื่อให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้กับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน เชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ในลำดับต่อไปก็กราบเรียนเชิญครับผม
การพระครูสุวรรณ โพธาภิรักษ์ เจ้าคณะตำบลอีเซ และพระคุณเจ้าทุกรูปเรียนท่านสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านรองนายก ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตร พนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ และ ผู้เข้า ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะนี้นะคะดิฉันนางขวัญตาคิดดีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอนะคะเนื่องจากท่านติดภารกิจเร่งด่วนนะคะ ในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันทั้งสองฝั่งก็ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายนะคะก็ ครั้งนี้ถือแรกนะคะที่ ได้ ได้มาดูนะคะไม่ไม่ไม่รวมว่าได้มาเป็นประธานเปิดนะคะได้ได้มาดูได้มาชมกันนะคะเพราะว่า ไม่เคยดูการแข่งขันเรือ แข่งขันเรือทุกประเภทไม่เคยดูมาก่อนเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ ขอชื่นชมนะคะและขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะคะ ที่ได้ตระหนักถึงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี อนุรักษ์แหล่งน้ำ สภาพแวดล้อมลุ่มน้ำห้วยทับทัน ส่งส่งเสริมให้เด็กเยาวชน และประชาชนตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของลำน้ำห้วยทับทัน และการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้แสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีและเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษ และจากที่ได้ฟังจากคำกล่าวรายงานซึ่งเป็นกิจกรรมการเชื่อมความสัมพันธ์สร้างความสมัครสมาน สามัคคีปรองดองของคนลุ่มน้ำทั้งสองฟากฝั่งนะคะขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานการแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายในโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำ ลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ครับและลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ถ่ายรูปนะครับร่วมกันก็ขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านสุวรรณโสดาหอมีปุ๊ก ครับผม เรียนเชิญท่านนายกนะครับท่านท่านเลขานะครับแขกผู้เกียรติเชิญขึ้นครับผมขออนุญาตเชิญทีมเรือนะครับทีมเรือมาด้านหน้าเวทีครับหันหน้าออกไปด้านด้านถนนนะครับ เราจะได้ถ่ายรูปสวยงาม ตัวเล็กนะครับตัวเล็กนั่งหัวเรือนั่งด้านหน้าเลยลูกอยู่ด้านหน้าครับผมถือด้ามพายถือไม้พายอยู่ด้านหน้าครับผม อ่าล้อมมาครับล้อมวงเข้ามานะครับก็เชิญสมาชิกเราด้วยนะครับพนักงานสมาชิกนะครับ ก็ขอ เรียนเชิญนะครับ อ่าพร้อมหรือยังครับ หนึ่งสองสามกดไลค์ครับ หนึ่งสองสามเฮ้ครับกำมือล้มครับ กำมือล้มหลวมครับขอใครที่มีด้ามพายชูด้ามพายขึ้นครับ ครับเฮ้
อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงถือถือก่อนถือก่อน
ถือถือด้ามพายไปก่อนครับไปออกสื่อมวลชนก่อนนะครับออกสื่อทีวี ครับระวังด้ามพายฟาด ครับขอบคุณครับผมอ่าขอครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ขวัญตาคิดดีนะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการท่าน เพชรชรีโสดานะครับท่าน